เติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่
มาแววกับช่วงเวลาดีนะครับเดือนที่3นะครับคุณผู้ชมครับเราจะแจกทองคำหนัก1 บาท 5 รางวัลนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะครับลงบนซองเปล่าผลิตภัณฑ์ดรีมมี่ชนิดใดก็ได้นะครับแล้วส่งมาที่ตู้ปน17 ปจสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร 74000 นะครับเท่านี้นะครับก็มีโอกาสลุ้นทองคำหนัก50 สตางค์2 รางวัลทุกสัปดาห์นะครับและทุกสิ้นเดือนนะครับลุ้นทองคำหนัก1 บาทอีก5 รางวัลและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับลุ้นเพิ่มครับโทรทัศน์สี42 นิ้วอีก5 รางวัลและรถกระบะวีโก้อีก1 คันเอาไปขับแบบโกโก้เลยนะครับรวมมูลค่ากว่า2 ล้านบาทชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสไม่ต้องห่วงนะครับแบบนี้เลยเราจะสมทบไปจับในครั้งต่อๆไปนะครับรีบใช้รีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับหมดเขตการส่งนะครับ20 กันยายนศกนี้นะครับเอาละครับวันนี้เราไปลุ้นกันดีกว่านะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำหนัก1 บาทนะครับ5 รางวัลด้วยกันนะครับวันนี้ผมเรียนเชิญคุณวรภาสมหาธโนบลนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทพีเซิร์ฟฟู้ดสเปเชียลตี้จำกัดมาเป็นผู้มอบรางวัลครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่
ทัวร์ลงพุงกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณผู้ชมก็มาแบบนี้ได้นะครับยกกันมาเป็นก๊วนชวนกันมาเป็นแก๊งครับวันนี้ผมอยู่ที่ศรีราชานะครับมีน้องๆนะฮะตั้งชื่อกวนไปเรียบร้อยแล้วชื่อกวนว่า
เสียงดีกินดะ
โอ้โหนี่วัยรุ่นกันหมดเลยนะฮะก๊วนคุณเนี่ยจะเปิดรายการแบบไม่ธรรมดาใช่ไหม
ครับผม
เตรียมอะไรมา
เตรียมฉ่อยมาฮะ
พวกคุณจะร้องฉ่อย
ครับผมแน่นอน
พูดเป็นเล่นหน้าตาอย่างนี้ร้องฉ่อยเหรอ
จริงจัง
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
งั้นผมขึ้นให้โฮงอะโฮงอะชาโฮงเอ้ย
เฮลเอาเฮลเฮล
เฮลบ้าเลยแหละเฮลนี่มันเพลงเกี่ยวข้าวแล้วมันต้องโฮงโฮงชาแล้วขึ้นเลยเอาใหม่โฮงอะโฮงอะชาโฮงเอ้ย
วันนี้มาตี๋อ้วน เพื่อนเขาก็ชวนมากันกวนใหญ่
มากันตั้ง10 คน พี่ตีหน้ามันจะเลี้ยงไหวไหม
อยากจะกินอาหารฝรั่งแต่เพื่อนไม่มีดังกินไม่ได้
งั้นเปลี่ยนเป็นอาหารจีนแต่รู้สึกไม่ค่อยคลีนคงกินไม่ไหว พูดถึงอาหารคลีน หน้าเราก็
เดี๋ยวเอาดีๆนะนี่ออกทีวีนะจ๊ะน้องจ๋าพูดถึงอาหารคลีน
หน้าก็ไม่ไหวคลีนคงจะกินไม่ไหว
โอ้ยรอดรอดรอดโอ้หน้าไม่ไหวทีมคงกินไม่ไหวรอดรอด
งั้นเป็นอาหารญี่ปุ่น ไม่ต้องลงทุนใครใครก็กินได้
งั้นจะกินร้านไหนดี
ปล่อยให้พี่ตีเขาจัดไป
เอชา เอชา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 หน่อยแม่เอ๋ย รวมตัวแต่งเพลงฉ่อย ผมเองก็ถูกใจจัดให้ตามคำขอกับร้านทูน่า อิจิบัน ที่จัดเซตเมนูซาชิมิมาต้อนรับแบบเป็นลำเรือ ที่รวบรวมวัตถุดิบที่สดใหม่ มาทั้งทีต้องกินกันให้สุดกับซูชิแบบพรีเมียม อย่างซูชิโฟกาคำโต ซูชิปลาตาเดียวย่าง แถมยังเอาสุดยอดของเนื้อวากิวมาให้อีก ถัดจากซูชิก็ยังมียำรวมปลาดิบ ปลาหมึกย่าง สลัดแซลมอน บะหมี่เย็นกุ้งมังกรทรงเครื่อง จัดกุ้งมังกรตัวโตๆเป็นเมนูที่ต้องบอกว่าอลังการงานสร้าง จัดเต็มให้สมกับความสามารถที่ขอกันมา พร้อมแล้ว โอ้ยนี่ครับคุณผู้ชมครับกวนนี้โชคดีมากๆเลย มาทานกับรายการตี๋อ้วนชวนหิววันนี้มาที่ทูน่าอิจิบันนะครับโอ้โหเต็มโต๊ะขนาดนี้ทานหมดไหม หมด <laughs> แล้วต้องบอกเลยคุณผู้ชมจานที่ผมวางตรงนี้เนี่ยผมมีข่าวดีมาบอกว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับหลังออกอากาศนะครับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยจะได้ในราคาเพียง790 บาทตัวขนาดนี้เลยนะครับพร้อมไหม หยิบตะเกียบเลยครับน้องๆหลังจากร้องเพลงฉ่อยเรียบร้อยแล้วโอ้โห จะเป็นห่วง เชฟบด ขอที่สั่งไว้หน่อยสิ นี่ฉันไม่ง้อเธอหรอกโฟกา เป็นไงเป็นไงโธ่ นี่เป็นไงโอ้โหสั่งโฟกามาคนเดียวเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากอร่อยนะครับที่นี่ศรีราชานะฮะระยองก็มีกรุงเทพก็มีนะฮะสีลมใช่ไหมพัฒนาการอนาคตมีภูเก็ตอีกแต่ย้ำนะอย่าลืม790 lobster รีบไปสั่งเลย โอกาสดีๆของผู้มีก๊วน ก๊วนกันมาทั้งก๊วนยกกันมาทั้งแก๊งก๊วนคนสวยก๊วนคนอ้วนเจ้านายลูกน้องเพื่อนพ้องครอบครัวมาอิ่มยกก๊วนด้วยกันเพียงส่งรูปก๊วนของคุณถ่ายคู่กับครีมเทียมคอฟฟี่ดิมมี่แล้วส่งมาตามช่องทางนี้ไม่เกิน10ท่านมาอิ่มยกก๊วนด้วยกันนะครับร่วมสนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา สินเชื่อประชาชนธนาคารออมสิน Quality Express Call Center 1606 อยากทานอาหารสดใหม่อร่อยราคาถูกนะครับโดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแวะมาได้เลยฮะคุณเหมียวมีกี่สาขาครับ
4 สาขาค่ะ
ที่ไหนบ้าง
ที่สีลมตึก ITF แล้วก็พัฒนาการซอย 31/1 ที่ระยองตึก TSK Park แล้วก็ที่กาลบุหนิงรีสอร์ทค่ะ
วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบไปทางร้านเนี่ยไว้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆแทนคำขอบคุณด้วยนะครับและเราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครีมเทียมดีมี่เติมฝันเต็มรสเฮ้